สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนจะมาสอนวิธีการ track หรือว่าติดตั้ง tracking นะคะบน website ของเราเพื่อจะได้รู้ว่ามีคนเนี่ยคลิกไลน์เรามากี่คนแล้ว พอเราติดไลน์เนี่ยเราจะได้รู้ว่ามีคนติดต่อเรามากี่คนนะคะคลิกไลน์กี่คน เวลาเรายิงโฆษณาไปจะได้รู้ว่าแคมเปญไหน artwork ตัวไหน มีคนคลิกไลน์เราเท่าไหร่ แล้วเราก็จะเอากลับไปวิเคราะห์ แล้วก็ปรับแก้ไขโฆษณาเราให้มันดียิ่งขึ้นได้เหมือนกันเช่นกันค่ะเคอันดับแรกนะคะ เราต้องมี GTM Google Tag Manager นะคะ ถ้าใครไม่มีไปติดตั้งได้เลยนะคะ แล้วก็สมัครได้เลย พอเรามีตัว GTM ปั๊บเนี่ยค่ะ มันจะมี GTM-P685 อย่างนี้ของแจนสร้างไว้แล้วนะคะของ ANGA เราก็กดตรงนี้ค่ะ เราก็ให้ developer นะคะ เอาโค้ดทั้ง 2 ตัวเนี้ยที่เรียกว่า head กับ body นะคะ เอาไปแปะอยู่บน website ของเรา ต้องย้ำนะคะว่าอันนี้ต้องแปะอยู่ทุกๆหน้าเนาะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็แค่แคปภาพนี้ค่ะ แล้วก็ส่งไปให้ developer ทำให้ พอเรามีตัวนี้แล้วนะคะ ให้เรามาดูบน website วิธีการติดไอ้ line หรือ call tracking อะค่ะ มันก็จะมีวิธีการหลายแบบจะมาสอนวิธีที่ง่ายที่สุดเราเรียกว่าติดโดยใช้ลิงก์คลิก อันดับแรกนะคะให้เรามาดูก่อนว่าปุ่มไลน์เราอะมันคลิกได้ไหมมันเป็นลิงก์หรือเปล่าอย่างเงี้ยลิงก์แปลว่าอะไรพอกดคลิกไปเนี่ยมันกดได้เนี่ยเราเรียกว่ามันเป็นลิงก์ละ วิธีการง่ายมากๆนะคะ ก็เข้ามาที่ GTM เนาะแล้วก็มาที่ tag นะคะอันดับแรกเนี่ยแจนจะส่งไปที่ GA4 เนาะเพื่อให้รู้ว่ามีคนคลิกไลน์เราแล้วเนี่ยกี่คน อันดับแรกให้ติดตั้งแบบนี้เลย GA4 Event นะคะ ตรงนี้เป็นเราเรียกภาษาอังกฤษว่า naming convention นะคะ ก็พยายามทำตามแบบแจนก็ได้ค่ะ ให้รู้ว่าเรากำลังส่งไปที่ GA4 Event นะ โดย Event ชื่อว่าอะไร Line Click นั่นเองนะคะ เลือก tag นะคะ tag ก็จะเป็น Google Analytics แล้วก็เลือก GA4 Event อย่างนี้นะคะ Measurement ID นะคะ ให้เราเอาของ GA4 ของเราเนี่ยมาใส่ วิธีการหามาจากไหนนะคะ เข้าไปที่ GA4 ของเราเอง เลือก Admin นะคะ แล้วก็ไปที่ Data Stream ค่ะ เลือกตรงนี้ website ของเรา แล้วก็ copy measurement ID ตรงนี้มาใส่ได้เลยค่ะ แค่นี้เรียบร้อย Event name ให้ใส่แบบนี้นะคะอย่ามีเว้นวรรคนะคะ เราเรียกตรงนี้ว่า snake case เนาะตัวเล็กทั้งหมดแล้วก็ห้ามมีเว้นวรรคเด็ดขาดนะคะเราใช้ตัวเชื่อมที่เรียกว่า underscore มาแทนเนาะพอเราได้ตรงนี้มาแล้วนะคะ อันเนี้ยเสร็จละ อันนี้คือ part ของ tag เรามาดู trigger บ้างนะคะ tag แปลง่ายมันก็เหมือนว่าเราอยากจะส่งว่ามีคนคลิกไลน์เราแล้วเนี่ยไปที่ช่องทางไหนบ้าง ในที่นี้จะส่งมาที่ GA4 trigger คืออะไรนะคะ trigger คือการที่จะบอก GTM ว่า action เนี้ยที่เกิดขึ้นอ่ะมันคืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ trigger ในที่นี้เมื่อกี้จะเกริ่นไปแล้วว่ามันลิงก์ใช่ไหมคะ trigger มันก็มีหลายแบบเนาะอันดับแรกให้เรากดบวกตรงนี้ ถ้าใครเปิดมาใหม่ๆ อาจจะไม่ได้มีเยอะๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ กดบวกตรงนี้ แล้วก็เลือก trigger ที่ชื่อว่า just link นี่อันนี้ได้เลย อันนี้มันแปลว่าให้ถ้ามีคนคลิกอะไรก็ตามแต่ที่เป็นลิงก์ให้นับหนึ่งคราวนี้เราไม่อยากได้ทุกๆลิงก์ถูกไหมคะ เราอยากได้เฉพาะคนที่คลิก Line เท่านั้น เราต้องทำยังไง อันดับแรกนะคะ ตรงนี้มันอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ อันนี้ follow ได้เลย โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า click URL คลิก URL อะไร ให้เรามาที่ปุ่มนี้คลิกขวาได้เลย อันนี้แบบง่ายๆเลยนะคะ copy link address แล้วเราก็เอาอะไร เอา link address เนี่ยมาวาง ตารางไอ้ตรงเนี้ยมันอ่านว่าอะไรนะคะ เมื่อมีนะคะ เมื่อมีคนคลิก URL คลิกตรงนี้ แล้ว contain ลิงก์นี้ให้นับหนึ่ง แปลว่าเมื่อกี้มันจะส่งไปหา GA4 แล้วว่ามี line click เกิดขึ้น อันนี้วิธีนี้ง่ายมาก ๆ หรือให้คลิกขวาที่หน้าเว็บเรานะคะ แล้วก็เลือก inspect เอาเมาส์อะค่ะมาที่ปุ่มนี้ เลื่อนมาตรงไลน์อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะเริ่มเข้าใจ อันนี้จะมีโค้ดตัว HTML นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ copy หลัง href เท่ากับ อันนี้คือลิงก์ที่เราจะเอามาใช้ได้เลย เพราะว่าในภาษา HTML อะค่ะ href แปลว่าข้างหลังจากอันนี้มันเป็นลิงก์ให้เรา copy มาวางแล้วก็แค่ copy เขามาวาง ก็ได้เหมือนกัน ถ้าอยากจะง่ายที่สุดก็อย่างที่แจนสอนไปตั้งแต่แรกค่ะ คลิกขวา copy link address ได้เลยเช่นเดียวกัน คราวนี้เราได้ตรงนี้มาแล้วนะคะ เราก็วางไปเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาคลิกทุกลิงก์แล้ว trigger เนาะเราก็ตั้งชื่อนะคะ อันนี้ก็เป็น naming เหมือนกัน ส่วนมากจะก็จะใช้ตาม trigger type ตรงนี้นะคะ แล้วก็ line click กด save ได้เลยค่ะเราจะได้ตัวนี้มาแล้ว tag นะคะย้ำอีกทีหนึ่งว่าส่งไปที่ไหนบ้างนะคะ GA4 event measurement ID นี้คือ GA4 ของเรา website เรานะคะ แล้วก็ event name ที่ชื่อว่า line click เพราะว่ามีคนกด line กี่คน นั่นคือสิ่งที่เราอยากรู้เนาะ2 trigger คือแล้ว action ไหนล่ะที่เราต้องการ ในที่นี้ก็คือคนกดลิงก์ที่ contain URL นี้ก็คือ Line Official ของเรานั่นเองนะคะ เท่านี้เราก็ได้แล้วค่ะ กด save เลย สิ่งที่ทำให้เรารู้นะคะว่า work ไม่ work ก็กด preview ได้เลยค่ะ preview เพื่อดูว่า tracking ที่เราทำไปอ่ะมันไฟล์ไหมถูกต้องไหมกด connect ได้เลยแบบนี้ค่ะ ใส่ URL ที่เราต้องการเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ connect จำเอาไว้นะคะให้ test take action ที่เราทำไปตะกี้บนเว็บที่มันมีไอ้ pop up tag assistant นี้เท่านั้นนะคะ มันถึงจะขึ้น preview แบบนี้เราลองเคลียร์หน้าต่างนี้ให้ดูก่อนนะคะ สิ่งที่เราต้องการนะคะว่าจะให้มันถูกต้องจะเป็นยังไง สมมุติว่าเราเลื่อนลงมาแล้วมีคนคลิกไลน์นี้เรา test ค่ะ กดทีนึงปึ้ง action เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เรากลับมาดูที่ preview mode สังเกตไหมคะว่าเรียบร้อยแล้ว tracking ทำงานอย่างถูกต้อง เราสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดได้นะคะว่าเข้ามาแล้ว อ๋อ นี่ไงไออีเวนท์ที่ track เมื่อกี้ที่เราสร้างไปนะคะ event name ชื่อนี้มีคลิก URL content ตัวนี้ถูกนับ 1 เรียบร้อย เท่านี้อะค่ะ GA4 ก็จะจับได้แล้วว่ามีคนคลิกไลน์เราแล้วนะ วิธีการดูนะคะ ดูได้ 2 แบบว่าถูกต้องไหมคือตรงนี้กับที่ 2 นะคะ ให้มาดูที่ debug view ก็คือเข้ามาที่ GA4 admin แล้วก็เลือก debug view ตรงนี้ มันจะเป็นเหมือน real time อะค่ะว่า event ที่เกิดขึ้นน่ะถูกต้องไหมเห็นตรงนี้ อันนี้ขึ้น 2 อันไม่ต้องตกใจนะคะ ขึ้น 2 อันเพราะว่าเราเคยติดตั้ง event name ที่ชื่อว่า line click เอาไว้แล้วอันหนึ่งมันก็เลยขึ้น 2 อัน ถ้ากดเข้ามาดูก็จะเห็นค่ะว่าเพจรายละเอียดถูกต้อง event name ถูกต้องนะคะมีเพจ referrer ทุกอย่างดูได้หมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็อันนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ เราก็จะได้คนคลิกไลน์บนหน้า website เรา แล้วก็จะสามารถดูได้ด้วยว่าแคมเปญไหนเดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะว่าอันนี้คือเว็บ ANGA ใช่ไหมคะ เราอยากจะรู้ว่าคนจากซอสไหนมีการคลิกไลน์เยอะที่สุด ยกตัวอย่างนะคะ เราก็เข้ามาที่ Report Traffic Acquisition ค่ะ แล้วก็เลื่อนมาทางขวา ตึ้งตึ้งตึ้งถ้าเรายังไม่ได้ไป mark key เอาไว้ ให้เรามาดูที่ Event เขาตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ โดยการกดแล้วเลือก Line คลิกที่เรา track เอาไว้ตะกี้ ถ้าใครเพิ่งทำ tracking เสร็จใหม่ๆ มันอาจจะยังไม่ขึ้นนะคะ Data อาจจะต้องรอประมาณ 24 ชั่วโมงก่อน แล้วเราค่อยกลับมาดู report นี้ก็จะเห็นเหมือนกัน วิธีการอ่านนะคะ เราก็จะเข้ามาตรงนี้แล้วไงต่อคะ ดูที่ Event เขา เราสามารถจะซอสเขาก็ได้ค่ะว่า เฮ้ย แล้ว channel ไหนล่ะ แจนที่มันได้คนคลิกไลน์เยอะที่สุดนะคะ